ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาล
สวัสดีครับพี่น้องปองไปเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอามัดสุขูสุคนครับผม
ตำบล
เถ่าแต่แขวแต่อังนุ่มสามทิดชาแนลไม่เราครับครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าโก้คือเก่าพี่น้องออกมาเกียร์ไก่เกียร์กาก่อนไปทำงานเนาะครับ ครับกะเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ
เด็กน้อยนะครับ
น่ากะเกียร์แล้วอยู่บ้านกะเกียร์แล้วครับ
ครับ
เช้านี้มีร่มครับพี่น้องเช้านี้มีร่มจังน้อยแต่ว่า ก็คือสีแดดคือเก่าล่ะพุ่นเบิ่งตะเวนดูครับ
นะครับ
ตะเวนยามมื้อเช้า
รับสมัคร
ครับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่28เนาะครับ วันพุธที่28กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครับ
ตำบลนาค่ำนะครับ
ป่าก็เป็นจังไดมัน
เพื่อนกับพ่อแม่พี่น้องชาว
คือเป็นง่อมๆ
ของเฮา ที่มีบุตรหลาน
ในสากอะไร
แต่อายุ
สุมือกับบ่ง่อมปานใดเด้
2 ปีบริบูรณ์นะครับจนถึง
น้ำก็แห้งก็ขอดลงเลยแล้วพี่น้องเอ้ยสานี่มันสูบน้ำลงยากครับ
พ.ศ. 2500
หมู่บ้านก็สูบลงพุ่นละสาพุ่นกับสูบใส่ คู่อันข้าวโพดกับบักทั่วให้ย่ายเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ เพิ่นว่าสิเอาเมล็ดพันธุ์ลงมื้อนี้ละ
พ.ศ. 2565
พอมื้อนี้กับมื้ออื่นละเพิ่นสิเอาลง
บุตรหลานครบ2 ปี
น่าสิเอาลงมื้อนี้ละครับย่างมาเบิ่งอ้อยจังน้อยก่อนพี่น้อง มีหมอกครับมื้อนี้มีหมอก อากาศก็เย็นอยู่
ของเทศบาลตำบล
น้ำมัน ร่องจังซี่ก็มีหญ้าละหลายแล้วพี่น้องทาง ฝุ่นก็ใส่น้ำร้อนนี่ไปแล้วล่ะครับนี่
ฟังนะครับเพราะว่าได้จาก
กับหัวสวนทั้งหมดแล้วครับหมองมันกลางๆมันงามเขาก็บ่ทันได้เอาใส่เนาะครับ
ของเทศบาลตำบลนาค่ำนะครับ
ฝุ่นมันหมด รอกระเจ้ากอกอยู่ครับเดี๋ยวสิไปเอามาใส่อีกอยู่
ทางเทศบาลตำบลนาค่ำ
ครับทางพอผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านเฮาก็กำลัง ประชาสัมพันธ์ครับยามมื้อเช้า เรื่องราวข่าวสารต่างๆครับ
6 เมษายน พ.ศ. 2567นะครับเปิดรับสมัครแจ้ง
งามอยู่ดอกงามอยู่ดอก ปล่อยกันเลย
วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ตัวถึงฮอด 26 เมษายน พ.ศ. 2567นะครับที่หนังสือของเฮาว่างเลยพอได้ประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดรับ ในวันเวลาราชการนะครับในวันจันทร์วันศุกร์นะครับที่ที่นั่น
มื้อนี้สามทิดก็สิได้ไปทำงานครับก็เลยออกมาแต่เช้า วันนี้หยุดเนาะครับ
ไปสมัครอันนี้นะครับ ตัวเด็กเด็กน้อยนะครับที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ บ่มีโรคมีภัยนะครับ
นี่ครับสูบใส่ หลายเติบอยู่
หลักฐานและเอกสารที่จะต้องไป ในวันรับสมัครนะครับ
เที่ยนี้ก็พอแล้วล่ะครับ
ใบสมัครของ
เพราะว่า
เด็กเล็ก
ก็สิฮอด
ขอความ
เดือน4เดือน5ก็สิ น้ำก็สิแห้งสิขอดพอดี
สำเนาทะเบียนบ้าน
ลูกหลาน น้องนุ่งก็สิมาจาก
จำนวน
กรุงเทพกรุงไทยก็สิให้เขาได้
3 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
หาปูหาปลากินพอดีแล้วครับแล้วก็อีกอย่าง ถ้าสิสูบลงช่วงที่เฮาปลูกของนั่นนะครับ มันสิซาล่างนาดินข้าวโพดคือเฮาปลูกบักแตงเมื่อกี้นี่ครับ
สำเนาตัวจริง
3 ทิศ
จำนวน
สูบลงแล้วมันสะล่างนาดิน 3-4 ข้องนะครับ มันก็เลยบ่งามอยู่กลางเนาะครับเนาะ สูบที่นี่ก็พอแล้วครับพ่อได้ให้ย้ายไว้หด
ยื่นใบสมัคร
ผักหดหยัง
6ใบรับรองแพทย์ผู้สมุด บันทึกสุขภาพ
ป่าถึงน้ำไม่ก็หาวครับ มองหันมันแห้งแห้งพด
การรับวัคซีนนะครับ
ก็ได้สูบลง ให้เขา มันก็พอมีป่าอยู่ดอกครับอยู่สานี่ก็ได้ แต่ก็บ่
รูปถ่ายอา
หลายคือสานี่เนาะสานี่มันนั่น
จำนวน 2ใบนะครับ8
น้ำมันลวงได้นะครับ
โรงพยาบาลของเด็ก นะครับ สิ่งที่ต้องไปก็มี8อย่างนะครับ เลขบัตรจริงนะครับสำเนาสูติบัตรเลขบัตรจริงจำนวน1ชุด
น้ำก็แห้งเร็วๆพี่น้องปีนี้มันเป็นจังไดบุ
ต้องนำ
น้ำอยู่น้ำสาน้ำห้วยก็แห้งเร็วผิดปกติอยู่
ในวันที่สมัครนะครับ
นี่ครับ
6ใบรับรอง
สูบใส่เราเมื่อวานเนี่ยโอ้ยเห็นอย่างไรมันคู่
พร้อมสำเนา
อันเพิ่นมายกล่องให้มันคนละคนกับคนเก่าเนาะครับ
รูปถ่าย
เพราะว่าอันรถไถไงนั่น
2ใบ
เขาเฮ็ดไว้
8สำเนาบัตร
ก็เลยอัน
ของเด็ก
เขาว่าสิมายกให้นั่นล่ะรถไถไงบัดทีนี้ เขาบ่ได้มายกครับเลยมันบ่ได้เอาลอตเตอรี่ตีก้อนนะครับ
ด้านใน
หน้าดินมันบ่เสมอกันนะครับมันเป็นคู่เป็นร่อง
หน้าค่ำนะครับ
มันก็เลยยกยากนั่นครับกลางๆจังสันมันกับ เป็นโน่นเป็นเนินนะครับ
จังหวัดที่26 เมษายนพ.ศ. 2567นะครับคือใบสมัครครับผมนะครับ
ดินมันก็ บ่ทันได้อยู่นะครับน้ำตามร่องตามหยังมันนี่มันพังลง
ที่คิดว่าจะไปเรียน
ต้องให
เตรียมโรงเรียนอนุบาลนะครับที่เด็กเกิด2 ปี
้ข้างบนนี่ครับน้ำมันซึมขึ้นมาข้างบนเพราะว่าเขาต้องเน็บเมล็ดพันธุ์
โรงเรียนอนุบาล มาเอาใบสมัคร
ตามมุมข้างบนเนาะครับ
ใบสมัคร
ใครอยู่มันดันขึ้นสูงอยู่ดอกครับเพิ่นยกร่องสูงนํครับ
พัฒนาเด็กของ
ผู้เพิ่นยกให้เนาะนี่ครับ
เป็น
ทางนั้นเป็นบักทุดินแล้ว
บ่ฮอด นะครับ
จากประมาณ3ข้อง 4ข้องนั่นปักทุดินครับ ตัว
หรือว่าบ่
ลิสงเนาะหลังจากนี้มาสิปลูกข้าวโพดหมดครับ
มาถามก็บอกถามท่านผู้
นี่ละ หอดนี่แหละครับ
ตำบลหน้าค่ำนะครับ
ทางพี่ที่จ้งไว้เฮ็ดบักแตงครับนี่
หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง
ทางนี้มันร่องไงแน่อยู่ทางนี้ไข่แน่อยู่ครับนี่
ประชาสัมพันธ์ของ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9คู่ครับ
เทศบาล
อันนี้เอาไว้เฮ็ดบักแตง
ครับส่วน
บักแตงเขาต้องกาเมล็ดพันธุ์ไว้ก่อน
ทางประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้อง
จังเอา เบี้ยพันธุ์หรือว่าต้นกาพันธุ์ลงมาเนาะครับเนาะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสุข
พุ่นละเที่ยวหน้าก็จังสิสูบใส่อีก ไปครับเข้าบ้านไป อาบน้ำอาบในไปทำการทำงานก่อนครับ มันสิสวยแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เกือบ7 โมงแล้วพี่น้อง ก็3 ทิศสิไปอาบน้ำอาบในมันก็สิสวยแล้วครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ แปลง การเกษตรยายนางครับสิลง ของอีกแล้ว เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ เอาครับท้ายนี้3ทิศกะขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของ3ทิศตั้งแต่ต้นจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้า3ทิศพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้3ทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ